เหตุจลาจลล่าสุดที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสเนี่ยถือเป็นมรสุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับเอมมานูเอล มาครงประธานาธิบดีที่ก็เพิ่งจะเผชิญกับการประท้วงใหญ่เมื่อไม่นานมานี้จากตอนที่มีการปฏิรูประบบบำนาญนะคะนั่นก็คือเพิ่มอายุเกษียณจาก หกสิบสอง เป็น หกสิบสี่ ปี แต่ว่าการประท้วงในครั้งนี้คุณ Saolak Chak มันสะท้อนให้เห็นอะไรในสังคมฝรั่งเศสบ้าง
มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมทางสังคม จริงๆก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประชากรที่เป็นผู้อพยพ คือคนกลุ่มนี้แม้ว่าจะได้เป็นพลเมืองของฝรั่งเศสแล้ว แต่ก็ถือเป็นพลเมืองชั้นสองเท่านั้นค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็จะยิ่งฉุดกระแสนิยมของมาครงให้ร่วงลงไปอีก แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากพฤติกรรมส่วนตัวของเขาเองอย่างเหตุการณ์ล่าสุดค่ะ มาครงเนี่ยไปชมคอนเสิร์ตของเอลตันจอห์นในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับการประท้วงครั้งใหญ่ค่ะ ภาพนี้ถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะ ว่าเหตุใดผู้นำประเทศถึงได้พาภรรยาไปชมคอนเสิร์ตของเอลตันจอห์นที่จัดขึ้นในกรุงปารีสทั้งๆที่ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีการประท้วงใหญ่นะคะ แล้วก็ดูท่าทางของมาครงดูสบายอกสบายใจค่ะ ก็คอนเสิร์ตจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นวันที่มีการประท้วงครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ของฝรั่งเศส กรณีที่วัยรุ่นชายวัย สิบเจ็ด ปีถูกตำรวจยิงเสียชีวิตก่อนหน้านั้น หนึ่ง วันค่ะ และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการสำรวจความเห็นของชาวฝรั่งเศสที่มีต่อมาครง ปรากฏว่าคะแนนนิยมในตัวเขาลดลงนะคะ เหลือเพียงร้อยละ สามสิบหก เท่านั้น ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สาม ปี ในขณะที่ร้อยละ หกสิบสาม ของผู้ตอบแบบสอบถามมองว่ามาครงไม่ใช่ประธานาธิบดีที่ดีค่ะ ซึ่งแบบสอบถามอันนี้ทำขึ้นในช่วงที่ฝรั่งเศสมีการประท้วงต่อต้านการปฏิรูประบบบำนาญ และในขณะเดียวกันค่ะการประท้วงในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมในสังคมฝรั่งเศส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของประชากรที่เป็นผู้อพยพ ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนไม่น้อยเลยค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศสนะคะ ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประชากรประมาณ เจ็ด ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ สิบจุดสาม ของประชากรทั้งประเทศเนี่ยเป็นผู้อพยพค่ะ และเชื้อชาติของผู้อพยพที่มากที่สุดนะคะ ก็คือแอลจีเรียและโมร็อกโก มีสัดส่วนร้อยละ สิบสอง รองลงมาก็คือโปรตุเกสค่ะร้อยละ แปด ซึ่งในภาพรวมพบว่าผู้อพยพส่วนใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาจากประเทศในแถบแอฟริกาเหนือ ซับซาฮารา แล้วก็เอเชีย ซึ่งแตกต่างจากในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ที่ผู้อพยพส่วนใหญ่จะมาจากทางตอนใต้ของยุโรปค่ะ และนอกจากนี้ยังพบด้วยนะคะว่าในย่านที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยจะมีประชากรที่เป็นผู้อพยพสูงถึงร้อยละ ยี่สิบ สามจุดหก ถือว่าสูงมากนะคะเมื่อไปเทียบกับค่าเฉลี่ยของสัดส่วนประชากรที่เป็นผู้อพยพทั้งประเทศที่มีเพียงร้อยละ สิบจุดสาม เท่านั้นค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะก็มีผลการศึกษาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะเขาพบว่าในกลุ่มของตำรวจเนี่ยอาจจะมีการเลือกปฏิบัติโดยพบว่าถ้าเป็นชายวัยรุ่นผิวดำหรือเป็นคนที่มีเชื้อสายอาหรับเนี่ยจะถูกตำรวจเรียกตรวจมากกว่าค่าเฉลี่ยของชาวฝรั่งเศสทั่วๆไปถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ ปัญหาความไม่เท่าเทียมนะคะก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลฝรั่งเศส พยายามจะแก้ไขให้ดีขึ้นโดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามาครงเพิ่งจะเดินทางไปที่เมืองมาเซยค่ะเพื่อประกาศมาตรการลดช่องว่างความไม่เท่าเทียมด้านการศึกษาโดยเริ่มที่นี่เป็นแห่งแรกมาตรการดังกล่าวประกอบไปด้วยการสั่งให้โรงเรียนในย่านที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยขยายเวลาเปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเพื่อให้เด็กๆได้อยู่ทำการบ้านที่โรงเรียนเพราะว่าเด็กบางคนอยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครมจนไม่มีสมาธิทำการบ้านหรืออ่านหนังสือหรือเด็กๆอาจจะใช้เวลาในโรงเรียนทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นการเล่นกีฬานอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งให้ศูนย์รับดูแลเด็กของโรงเรียนรับเด็กตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปด้วยนะคะจากเดิมเนี่ยจะรับเด็กอายุหกขวบขึ้นไปเท่านั้น ด้วยมาตรการนี้เนี่ยก็หวังที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองที่ต้องจ้างคนมาดูแลลูกหลังจากเลิกเรียนค่ะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนโยบายที่ผู้นำฝรั่งเศสพยายามลดปัญหาความไม่เท่าเทียมแต่หลายฝ่ายมองว่าการทำงานของรัฐบาลนั้นยังไม่เร็วพอค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาที่สำคัญหลายคนยังจดจำภาพลักษณ์ของมาครงนะคะในฐานะประธานาธิบดีของคนรวยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยออกนโยบายหลายอย่างที่เอื้อต่อคนที่มีรายได้สูงอย่างเช่นลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นต้นค่ะ
อืมค่ะขอบคุณ